สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับ สวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอนำเสนอนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เครื่องพ่นยาได้รับการสอบถามกันเข้ามา เยอะอีกแล้วอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าเรามีตัวใหม่นะครับ มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นตัวนี้นี่ตัวที่อยู่ด้านหน้าผมนี่เลยนะเป็นแบบหูหิ้วนะครับ เจ้าตัวนี้คือ GOLDBULL นะครับ เอฟ สามสิบห้า บี หรือ เอฟ สามสิบห้า บี อ่าแล้วแต่เราจะเรียกกันนะครับ ปั๊มพ่นยาแบบหูหิ้ว เครื่องยนต์สี่จังหวะชนปั๊มพ่นยานะครับ ภาพรวมของมันเจ้าตัวนี้เนี่ย มันการเรียกของมันเนี่ยการจำแนกสินค้าตัวนี้มันค่อนข้างยาก เพราะว่าลูกค้าแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆภาพโดยภาพรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะลูกค้านึกง่ายๆนะในการใช้งานนะครับมันเหมือนมีถังน้ำยานี่แหละก็คือเป็นเหมือนเครื่องพ่นยานี่แหละนะครับแต่ไม่มีถังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้งานของมันคือใช้ลากสายนะครับใช้การลากสายเอานะครับตัวนี้ตั้งอยู่กับที่นะครับหรือจะไปตั้งบนรถเข็นหรือจะไปตั้งอะไรเนี่ยแล้วแต่ที่ลูกค้าหน้างานลูกค้าจะเลือกทำเลยนะครับแล้วเราก็ลากสายเอาแล้วก็พ่นยาไปนะครับ เจ้าตัวนี้สเปคมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะคร่าวๆสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้หรือไม่เคยทราบมาก่อนนะครับง่ายๆนะครับตัวหัวเครื่องของเขานะหัวเครื่องของเขามันเป็นหัวเครื่องเบนซินสี่จังหวะบล็อก จี เอ็กซ์ สามสิบห้า โดยทั่วไปที่เราทราบกันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ สามสิบห้า ซีซี หรือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ซีซี แล้วแต่แต่บล็อกตัวนี้เขาเขียนชัดเจนนะว่าเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ซีซี นะครับ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ซีซี อ่า นี่เลยนะครับ คาบูเป็นคาบูแบบผ้าปั๊มนะครับไดอะแฟรมของเรานั่นเองนะครับ ใช้การดูดขึ้นนะแบบนี้นะ แบบแบบใช้ดูดขึ้นตามผ้าปั๊มตัวนี้เลยนะครับ ถังน้ำมัน อ่า ศูนย์จุดแปด ลิตรนะ จุด้วย ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาเนี่ยเขาเคลมว่า ศูนย์จุดแปด ลิตรเนี่ยใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ แต่ตัวเลขพวกนี้อย่างที่ผมบอกสังเกตไหมผมจะไม่ค่อยได้พูดเพราะ มันขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้าเช่นกันใช้งานแรงใช้งานเบาใช้สองสายใช้หนึ่งสายนะครับอ่าตัวเครื่องยนต์สี่จังหวะแบบนี้เพราะฉะนั้นน้ำมันไม่ต้องผสมนะครับใช้ น้ำมันเครื่องเติมเข้าไปในช่องนี้นะครับน้ำมันเครื่องของมันอยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีหรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนะครับอ่าตัวนี้นะแล้วเราก็เติมเบนซินน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานอกจากเป็นเบนซินล้วนแล้วนะครับยังสามารถใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดได้ไม่ควรลงไปใช้ อี ยี่สิบ นะครับแต่ว่า เนื่องจากเครื่องยนต์เกษตรผมแนะนำให้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็จะดีกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะอ่านะครับอย่างน้อยๆให้มันช่วยในเรื่องของความร้อนนะครับมันก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็คุณภาพของเครื่องก็จะยืดยาวขึ้นการสึกหรอก็น้อยลงนะครับก็ดีกว่าก็ดีกว่านะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ห้ามไม่ได้ห้ามใช้นะสามารถใช้ได้นะอ่าต่อไปนะครับตัวชุดปั๊มชุดเรือนปั๊มของเขาสังเกตนะครับว่าตัวชุดเรือนปั๊มตัวนี้เรามักจะเห็นในเครื่องพ่นยาสะพายหลังนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่เขาทำเพิ่มเติมเข้ามาคือในส่วนในส่วนของหม้อลมนะครับ หม้อลมตัวนี้นะครับได้หม้อลมที่ตัวใหญ่นะถือว่าใหญ่กว่าเครื่องพ่นยาทั่วไปถ้าเครื่องพ่นยาทั่วไปเนี่ยมันจะเล็กประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งตัวนี้ได้หม้อลมใหญ่นะครับช่วยเพิ่มในในเรื่องของแรงดันน้ำนะครับให้ทำให้แรงดันน้ำมันคงที่นะครับอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ได้ทำให้ความไกลอาจจะไกลขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบในจุดนั้นนะจุดเด่นของมันคือทำให้แรงดันมันคงที่นะครับอ่าฝาวาล์วเป็นทองเหลืองยังเป็นทองเหลืองอยู่นะยังเป็นทองเหลืองแบบหนา วาล์วด้านในยี่สิบสามมิลนะครับยังเป็นทองเหลืองแบบหนาอยู่นะครับอ่าบางรุ่นบางยี่ห้อเขาปรับเป็น พลาสติก หรือเป็น ไฟเบอร์อ่าก็คือก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบที่เขาทำกันนะครับแต่ตัวนี้เขายังให้เป็นฝาวาล์วทองเหลืองอยู่นะครับอ่ะ มาดูด้านหลังนี่เขาอัปเกรดโดยส่วนใหญ่แล้วปกติมักจะชอบให้ออกทางนี้นะครับทางพ่นยาก็คือให้ออกทางนี้แต่เจ้าตัวนี้นี่ เขาให้มาสองทางแบบนี้เลยสามารถใช้สองสายพร้อมกันได้นะครับด้วยแรงดันของเขาที่เขาให้นะครับเขาเคมาว่าตัวนี้ยี่สิบห้าบาร์นะครับเขาเคมาแบบนั้นนะให้แรงดันยี่สิบห้าบาร์นะครับเดี๋ยว เราได้ทำได้ยี่สิบห้าบาร์จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันที่เกด้วยนะฮะตอนที่ทดลองการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสายน้ำย้อนนะครับ สายน้ำย้อนก็จะติดอยู่กับวาล์วปรับแรงดันตรงนี้นะครับอ่าสามารถเปิดใช้ได้สองสายนะครับอ่าแล้วตำแหน่ง น้ำ น้ำดูดอยู่ตรงนี้ นี่ น้ำดูดน้ำดูดเข้าตรงนี้นะครับเราก็ต่อสายนี่น้ำน้ำตรงนี้ตัวนี้จะมีให้ไปนะครับที่เห็นอยู่ในภาพรวมทั้งหมดตรงนี้คืออุปกรณ์ที่เขาให้ไปคู่ตัวทั้งหมดนะครับเป็นแบบนี้เลยมีให้ไปทั้งหมดนะอ่าสายดูดนี่ก็จะให้มาประมาณสามเมตรเกือบสามเมตรนะสองเมตรกว่าๆเกือบสามเมตรนะครับ อ่านี่เลยเป็นซิลิโคนนะครับเราก็ใส่ต่อตรงนี้ ต่อตรงจุดนี้ นะครับ อ่าส่วนการต่อแบบไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราลองเครื่องอีกทีนะนี่เลยนะครับให้ดูภาพรวมของเขานะผมถือว่าเขาประกอบมาได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับโปร่งดีและโครงเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยเขามีมือถือให้แบบเนี้ย ผมถือว่ามันทำมันทำมาได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับกระทัดรัดแล้วก็โปร่งโล่งเพื่อมาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะครับก็ ใช้ได้ใช้ได้ตามสไตล์งานของ GOLDBULL เขานะครับอ่าเป็นงานเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งแบรนด์ในบ้านเรานะครับก็เดี๋ยวลงเดี๋ยวลองดูในรายละเอียด หน้างานหน้างานกันว่าการใช้งานเขาจะตอบโจทย์แบบไหนบ้างนะครับทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ระหว่างรอน้ำนะครับเราก็จะทำการต่ออุปกรณ์วันนี้เราต่อด้วยโลม้วนสายพร้อมสายยาว ยี่สิบ เมตรนะครับเช่นเคยเพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ชัดเจนนะและก็ใช้ด้ามพ่นยาของเทอร์โบตาแรดนะครับของ ที พี เอส นะอ่าเพื่อเป็นการเปรียบเทียบถ้าเคยดูคลิปอีกตัวหนึ่งของผมผมจะใช้ชุดอุปกรณ์ตัวเดียวกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เห็นความชัดเจนในการ ทำงานของเขาได้ว่าเขาทำงานได้มากน้อยแค่ไหนประสิทธิภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับอ่าตอนนี้เราได้ต่อสายน้ำย้อนแล้วนะครับต่อสายดูดแล้วนะครับอ่าต่อไปตัว ต่อไปก็เป็นการต่อสายนะครับต่อสายของตัวนี้มันจะมีข้อพิเศษของเขาอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ตอนอธิบายตัวปั๊มนะครับเขามี ให้เลือกใช้ได้เห็นไหมฮะสองตัวด้วยกันนะครับรวมไปถึงฝั่งน้ำออกฝั่งนี้ก็ได้นะครับนี่มันจะมีปลั๊กอุดไปให้นะมันจะมีปลั๊กอุดไปให้นะครับหลักการใช้งานของเขาเนี่ยเหมือนกันเลยคือเหมือนกันเลยถ้าลูกค้าไม่ใช้ฝั่งนี้นะครับใช้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็ได้แต่มันจะต่อได้สายเดียวนะครับต่อได้สายเดียวแต่ถ้ามาต่อฝั่งนี้ลูกค้าสามารถเลือกต่อได้สองตัว นะครับรวมไปถึงใช้งานพร้อมกันสองสายนี่นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่เขาทำให้ในปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทส ตัวนี้ตัวเดียวให้ดูนะครับแล้วก็พร้อมกันสองสายให้ดูรวมไปถึงใช้สายตัวนี้ตัวเดียวให้ดูด้วยเปรียบเทียบกันทั้งสามรูปแบบสามระบบของเขาที่เขาให้มาเลยนะครับสิ่งสำคัญในการใช้งานของเขาตัวนี้นะสังเกตไหมว่าปั๊มตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะชอบมีสติกเกอร์สีแดงๆหรือสติกเกอร์สีอะไรก็ตามมันปิดไปมันเพื่อการอุดรูตัวนี้นะครับรูตัวนี้เป็นรูระบายอากาศเพราะฉะนั้นเวลาหน้างานในการใช้งานได้รับสินค้าไปให้เอาออกด้วยนะเพื่อจะเป็นการระบายฟองอากาศในปั๊มที่เกิดในปั๊มนะครับก็ให้เอาออกนะครับอ่ามันจะช่วยระบายอากาศนะแต่การแต่การที่ปิดไปเพราะว่าเนื่องจากการขนส่งไม่งั้นมันก็จะน้ำมันก็จะไหลรั่วออกจากตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวชมตามชมกันเลยนะผมต่อสายให้ดูลองจากตัวนี้ก่อนลองจากตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะครับ อ่าตัวเดียวก่อนนะครับอ่าเราลองตัวนี้นะตัวเดียวก่อนเลย นี่ ที่นี่คือสายที่ต่อกับโล แล้วก็สายพ่นยายาวยี่สิบเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองดูประสิทธิภาพกันนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูกันครับ ใส่น้ำย้อนใส่เข้าไปเลยนะครับจำเป็นนะ จำเป็นนะครับเพราะว่าบางครั้งเรามีการปิดสายนะครับก็ต้องต้อง ลดแรงดันเขาโดยการที่ให้มีน้ำย้อนกลับนะครับไม่งั้นน้ำมันจะไม่มีทางไปแล้วสายจะแตกอาจจะแตกได้นะ อันนี้คือโดยหลักการของเขานะครับเป็นการทำงานโดยหลักการอ่ะนี่ นี่ เรียบร้อย มา เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกัน เริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับการสตาร์ทเครื่องของเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เหมือนทั่วไปเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับเราก็ต้องกดน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับถ้ากดแล้วสายยังไม่ตึงนะครับก็กดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสายทั้งสองสายมันจะตึงแล้วก็ลูกยางเนี่ยมีความตึงมือนะพอตึงมือกดไปอีกสัก สี่ห้า ทีก็ได้นะครับเพื่อเป็นการปั๊มน้ำมันเข้าไปในระบบนะครับแค่นี้แล้วก็โช้คขึ้นนะครับเอาโช้คขึ้นแล้วก็เร่งเครื่องสักนิดนึงแล้วสตาร์ทได้เลย นี่ นี่ ติดเอาโช้คลง นี่ฟรีเครื่องในระบบแบบนี้สักครู่หนึ่งนะครับสัก หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อเป็นการวอร์มเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดสายกันนะ เร่งเครื่องแล้วลองเปิดสายดู นี่ตอนนี้น้ำดูดแล้วนะ นี่นะครับ นี่คือระดับโดยส่วนใหญ่นะอ่าต่อจากสายยี่สิบเมตรอ้าวนี่ นี่ เห็นไหมครับ เป็นละอองดีนะ อันนี้การเร่งอยู่แค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวของเครื่องที่กำลังเครื่องที่เขาทำได้นะ สูงเนี่ยประมาณสักสิบเมตรสิบสองเมตรเนี่ยได้เลยนะครับ นี่ นี่การรีดน้ำขาวถ้าจะให้เป็นละออง การระยะความสูงมันก็จะสั้นลงนะครับด้วยด้วยปกติของปั๊มพ่นยาแบบนี้ด้วยลักษณะของการพ่นยาแบบหัวนะครับแต่ว่าถ้าใช้หัวเทอร์โบเนี่ยการรีดน้ำไปอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือพอมันรีดไปทางปลายปุ๊บมันจะทำให้เป็นละอองระดับหนึ่ง นี่ นี่เลยนี่เลย โอเคเลยนะสายยี่กับสายยี่สิบเมตรเนี่ย ได้ประมาณนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเร่งเพิ่มเติมให้อีกหน่อยนึงนะครับเร่งดูว่าทำทำได้สูงทำได้ดีกว่านี้ไหมนะอ่ะมันก็ขึ้นไปได้อีกอ่ะ สิบสองเมตร สิบสามเมตร ผมว่าได้นะอ่ะ ประมาณนี้ฮะนี่เลยอันนี้ดูครับ อ่า เยี่ยมยอดนะเยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เนี่ยตึงมือเลย สายตึงมือเลยนะ ตึงมือเลยเนี่ยดีดถีบกลับมานี่เลย เดี๋ยวเรามาลองต่อแบบสองสายดูว่ามันทำงานประสิทธิภาพมันจะได้ประมาณไหนนะโอเคนะครับต่อไปนะครับเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะเราต่อสายเดียวนะครับทีนี้ผมจะลองต่อสองสายให้ดูเลยนะว่าการใช้งานของสองสายเนี่ยประสิทธิภาพหน้างานได้แบบไหนนะครับรวมถึงเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว pressure ของเขาด้วยนะว่าแรงดันเขาได้เท่าไหร่นะครับอ่านี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้เลยสองอันแบบนี้เลยนะบนล่างนะครับ อ่าสองสายปะเดี๋ยวเริ่มกัน ลองดูนะ ลองดูกันว่างานจะได้มาประมาณไหนไป อ่า ติดเครื่องเรียบร้อย นี่คือสองสายที่ได้ เห็นไหมคือผลงานสองสายที่ได้นะเห็นไหม ผมถือว่าใช้งานได้นะ แต่ว่าความความไกลของมันเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ลดลง เพราะว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยด้วยความที่สายตัวเนี้ยมันเป็นสายยี่สิบเมตรเห็นไหมฮะตัวน้ำเนี่ยมันน้อยลงหน่อยนึงช้าลงหน่อยเบาลงหน่อยเพราะว่าสายมันยาวกว่าแต่ตัวเนี้ยสายเมตรห้าสิบ ตัวด้านที่ผมจับตัวเนี้ยมันสายเมตรห้าสิบเพราะฉะนั้นแรงดันน้ำมันก็จะไวกว่านะครับแต่ถามว่าหน้างานใช้งานได้ไหมผมว่าใช้ได้นะสองสาย แต่สู้สายเดียวไม่ได้แน่นอนนะครับนี่เลย อ่า ภาพรวมมันจะประมาณนี้นะภาพรวมมันจะประมาณนี้เดี๋ยวโอเคอันสุดท้ายก็คือออกทางฝั่งหม้อลมนะครับจะชอบมีคนถามว่าแล้วออกฝั่งหม้อลมมันจะแรงกว่าไหมเดี๋ยวผมลองให้เทียบให้ดูนะครับใช้สายนี้เหมือนเดิมนะเทียบกับออกฝั่งหม้อลมฝั่งเดียวนะครับ เราจะมาต่อฝั่งนี้นะครับอ่าฝั่งนี้นะครับดูซิว่าถ้าปิดสองฝั่งนู้นแล้วมาใช้ฝั่งนี้ฝั่งนี้การทำงานของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเช่นเคยผม ผมลองให้ดูเลยนะครับจะได้สบายใจกันว่าเราใช้ฝั่งไหนดีสั่งฝั่งหม้อลมดีหรือฝั่งนู้นดีนะครับ อ่าแต่ว่าโดยหลักการของเขาอ่าจากบริษัทเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ฝั่งนู้นนะครับให้ใช้ฝั่งนู้นเพราะว่ามันมีก๊อกเพื่อสามารถคุมได้นะครับแต่ว่าเชื่อผมเถอะว่าก็ต้องมีคนอยากใช้ฝั่งนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะแรงกว่านะมันโดนผ่านหม้อลมอ่ะไม่เป็นไรเราลองให้ชมกันเลยนะครับว่ามันทำงานได้เป็นแบบนั้นจริงๆไหมแบบที่ลูกค้าคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นอ่า มา สตาร์ทเครื่อง ไป มาเดี๋ยวมา อ่านี่นะ นี่คือน้ำที่ได้จากฝั่งของ อ่า ตัวตรงฝั่งหม้อลมนะครับถามผมว่ามันเหมือนกันไหมผมว่ามันเหมือนกันอ่ะ เนี่ยลักษณะแรงดึงแรงตึงมือแรงอะไรเงี้ย เหมือนกันเลยนะครับทำงานได้เหมือนกันก็คือเราเลือกใช้เอานะครับเราเลือกใช้เอาจะเอาฝั่งฝั่งก๊อกสองตัวนี้ก็ได้หรือฝั่งโน้นก็ได้นะครับเนี่ย ทำงานได้นะครับ อ่าแล้วเรามาดู pressure มัน มาดู pressure มันนะ อ่าเรามาดู pressure มันนะครับ เห็นไหม ประมาณยี่สิบกว่าบาร์ นี่ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบห้าบาร์ ตามที่เขาระบุไว้นะครับ ชัดเจน ชัดเจนโอเค นี่เลย เห็นไหม อ่าภาพรวมที่ได้ประมาณนี้เลยนะอ่าดูนะ อ่าการเป็นละอองของเขาเรียบร้อยเยี่ยมยอดมากนะครับ ถ้าเราปรับบานมันก็จะสั้นลงมาระดับหนึ่งนะครับ ครับผมอ่าได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าปั๊มตัวนี้นะครับอ่า เอฟ สามสิบห้า บี นะครับของ GOLDBULL นะครับปั๊มปั๊มลากสายหูหิ้วอ่าแบบนี้นะผมถือว่าการใช้งานของเขาเนี่ยมันเต็มประสิทธิภาพคือใช้งานได้นะครับสาย ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร ผมว่าใช้งานได้ หนึ่งร้อย เมตร ผมก็ว่าใช้งานได้นะครับแต่ว่า ถ้าถามส่วนตัวผมผมว่าเครื่องประมาณนี้นะครับเหมาะกับสายไม่เกิน ห้าสิบ เมตร จะดีที่สุดนะครับหนึ่งเลยในการหน้างานในการจัดการเนี่ยสายยิ่งยาวการจัดการจะยิ่งยุ่งยากนะครับแล้วด้วยความที่ตัวมันเคลื่อนที่ได้นะครับย้ายไปกับเราได้บางครั้งเราไม่ได้อาจจะต้องจำเป็นลากสายให้ยาวจนเกินไปคือซื้อไปวางทีเดียวแล้วไม่ลากเลยลากไปทีเดียวเลยอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่ามันก็จะไม่ใช่ในเรื่องของระบบของหูหิ้วนะครับหูหิ้วเขาทำมาเพื่อได้เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับก็สัก ยี่สิบ เมตรหรือ ห้าสิบ เมตรเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับประสิทธิภาพเต็มประสิทธิภาพใช้งานได้จริงทั้งหมดทั้งสามแบบนะครับ รวมไปถึงการใช้งานแบบสองหัวก็ใช้งานได้แต่น้ำก็จะสั้นลงโดยส่วนใหญ่ผมตีเลยนะครึ่งครึ่งนะครับชัดเจนอ่ะคือจากหัวเดียวเหลือเป็นสองหัวมันก็แบ่งน้ำกันครึ่งครึ่งนะครับจากสิบสองเมตรที่ทำได้มันก็อาจจะเหลือหกเมตรในในระยะที่ทำหรือเป็นสิบเมตรก็จริงแต่น้ำปริมาณน้อยลงนะครับ ผมว่าในในมุมของผมเนี่ยผมว่าน้ำมันปริมาณน้อยลงแต่ระยะทางก็สั้นลงมาระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งจากสิบสองเมตรอาจจะเหลือสักแปดเมตรนะครับแต่น้ำน้อยลงจริงๆแน่นอนชัดเจนทั้งสองตัวนะครับมันก็เหมาะกับการใช้งานเตี้ยๆเช่นพืชสวนครัวหรือพืชแนวระนาบนะครับแล้วก็เน้นการฟุ้งใช้งานธรรมดาธรรมดาแบบนี้สองหัวทำงานได้นะครับโดยตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะทำราคาแจ้งไว้เลยนะอยู่ในชื่อคลิปนะครับรวมไปถึง ในรายละเอียดของสินค้านะครับด้านล่างของช่อง YouTube นะครับถ้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ลองเทียบดูนะครับลองเปรียบเทียบดูกับหน้างานของตัวเองว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ลูกค้าไหมนะครับใช้งานแบบนี้มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับวันนี้แอดมินโจก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ก่อนนะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับก็สวัสดีปีใหม่เลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกหลังจากปีใหม่จริงๆเพราะยุ่งมากยุ่งมากนะครับต้องขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับรักษาตัวให้ดีนะครับขอให้รอดพ้นจากโควิดทุกคนนะครับสวัสดีครับ